สวัสดีค่ะ คลิปดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูว่าพลังงานความรักของชาวราศีพิจิก จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะมีสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนโสดนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถดูควบคู่กันได้เลยทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ ราศีพิจิกนะคะ พลังงาน ตัวตนของคุณ นกว่าคุณน่าจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้วแหละนะคะ ขึ้นไพ่สิบดาบนะ เดี๋ยวนกขอขยายใช่หรือไม่งั้นก็คือ ถ้าคุณไม่ได้จบกันไปเนาะ อ่ะ ในกรณีที่จบกันไปนะคะตอนนี้คุณก็กลับมารักตัวเองนะคะ มาอยู่กับตัวเอง แล้วคุณก็มีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะ มีคนเข้ามารายล้อมคุณ อยากจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คุณสงบมากขึ้น แล้วคุณก็ปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างลงได้เยอะอะค่ะ คือถ้าคุณเคยยึดติดกับคนคนนี้ คนที่คุณจบไปแล้วเนี่ย ในเวลานี้คุณก็สงบมากขึ้น คุณไม่ได้ฟุ้งซ่านอะไรมากเหมือนที่ผ่านมานะคะ แต่ถามว่ายังนึกถึงอยู่ไหม ยังนึกถึงนะคะ คุณยังไม่ อืม นกว่าคุณยังก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครขนาดนั้น ต่อให้มีคนเข้ามาก็ตามนะคะ เนาะ อ่า คุณมีเสน่ห์มากเลยในช่วงนี้บอกเลยนะคะ ขึ้นไพ่เดวิล แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าคุณไม่ได้จบกันยังอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ นกมองว่า เอ่อ มีคนที่รู้สึกว่า อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะยังไม่ถูกพัฒนานะคะ เนาะ มีคนที่อยากจะชัดเจน อยากจะพัฒนาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็แตกต่างกันในเรื่องของศาสนาก็ได้นะคะ แล้วก็คุณกับเขามีแรงดึงดูดต่อกันสูงนะมาต่อกันค่ะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร คนที่มีปัญหากันไปอ่ะ นกมองว่ามีโอกาสได้กลับมาเริ่มใหม่กันนะ อ่า แล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะแบบสับสนนะ เอ๊ะ การกลับมาเป็นยังไงนะคะ จะชัดเจนกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะมีการให้อภัยกันเกิดขึ้น นกรู้สึกว่าคนที่มีประเด็นกันไปเนี่ย เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่ามีการให้โอกาส มีการ อ่ะมีการขอโอกาส มีการให้อภัยกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย นกมองว่า อืม ก็ยังไม่มีอะไรที่มันจะชัดเจนขนาดนั้นนะคะ ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็เป็นอะไรที่ไปต่อกันได้เรื่อยๆค่ะ หกดาบยังไม่ได้ปล่อยมือกันไปนะคะ แต่ก็มีคนที่ทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยพยายามในความสัมพันธ์มากๆ อืม เพราะว่ายังอยากที่จะให้โอกาส ความรักครั้งนี้นะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความสำเร็จเนาะ ขอดูความรู้สึกของเขาค่ะ ที่มีต่อชาวราศีพิจิกนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกว่าเขาคิดถึงคุณนะ สำหรับคนที่เป็นคนเก่าของกันและกันนะคะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณ เขา เขาโหยหาคุณ รู้สึกผิดกับคุณ รู้สึกเสียใจกับการ กับการที่แบบคุณหันหลังให้กับเขาไปอ่ะ เออ นะ เสียใจแหละนะคะ แล้วก็คิดถึงมาก มีการตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณด้วย คือเขาคิดได้นะ เขาคิดได้เลยแหละว่า เออ ตอนนี้คือเขาสูญเสียชาวพิจิกไปเนี่ย เขาไม่ได้มีคุณเหมือนทุกๆวันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเสียใจนะคะ กับการกระทำของตัวเองนะ มีพลังงานของความเศร้านะคะ ความเสียใจ แล้วก็ความคิดถึงนะ ไพ่หกถ้วยก็เป็นรักต่างวัยได้นะ เขาจะติดต่อมาจริงๆนะคะ คนคนนี้เขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณ อยากเข้ามาง้อคุณน่ะนะ ที่โดดเด่นเลยก็เป็นคนเก่าๆนั่นแหละ ที่จะกลับมาขอโอกาสชาวราศีพิจิกนะคะ เขาอาจจะเป็นพิจิกด้วยกันกับคุณก็ได้นะ เป็นชาววันศุกร์ ชาววันพฤหัสนะคะ ธาตุดินนะ ธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะ ราศีกันเนาะขึ้นมานะคะ คนคนนี้เขา เขายังไม่ได้ไปไหนจากคุณนะ นกมองว่าเขายังมีคุณอยู่ในใจอ่ะ อืม คือคิดถึงคุณงามความดีของชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะ นกว่าเขาจะ action มากขึ้น อืม ใช่ เขาจะ action มากขึ้น เขาจะจากที่แบบนิ่งๆ หรือดูไม่ค่อยทำอะไรในความสัมพันธ์นะ เขาจะทำมากขึ้น เพราะว่าคุณอาจจะเหินห่างจากเขาไป หรือคุณนิ่งเงียบ คุณไม่พยายามอะไรในความสัมพันธ์มากนักนะ ที่นกเห็นนะ แต่จะเป็นฝั่งเขามากกว่าที่เขาอยากจะพยายามนะคะ จะชวนคุณคุย จะเข้าหาคุณนะคะ อืม ไพ่ตื่นรู้ขึ้นมาเนาะนกมองว่าเขาก็น่าจะคิดได้แหละว่าที่ผ่านมาเขาทำยังไงกับคุณแล้ว อืมถึงเวลาที่เขาอาจจะต้องเป็นฝ่ายกระทำบ้างนะคะ action บ้างในความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะอืม เขาจะหาวิธีการคำพูดดีๆนะคะ เขาจะเข้าหาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้นะยังไม่ได้ยอมแพ้ กับความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ห่างหายกันไปหรืออยู่ในความสัมพันธ์นกมองว่าคนคนนี้เขาก็ไม่อยากที่จะสูญเสียชาวพิจิกไปนะคะ อืมยังไม่ไปไหนจริงๆด้วยนะคะแล้วก็ยังคาดหวังนะ ขอดูไพ่สองดาบค่ะยังติดอยู่กับคุณจริงๆนะคะคนคนนี้เขารักคุณนะ อืม นกว่าการมาของเขาน่าจะเป็นอะไรที่ดูจริงจังแล้วก็มั่นคงมากขึ้นอะไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะคะขอเช็คพลังงานความรู้สึกของชาวพิจิกหน่อยคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณคุณมีความกลัวคุณมีความรู้สึก ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้แล้วแหละนะว่าการไปต่อมันจะเป็นยังไงนะคะคุณเริ่มที่จะแบบ เซฟหัวใจตัวเองอะเออนะ คือคุณรักเขาคุณผูกพันกับเขาอะ เป็นอะไรที่ โอ้บางคนพยายามที่จะ move on นะคะสำหรับคนที่จบกันไปแล้วอะคุณพยายามที่จะเดินหน้าต่อพยายามที่จะไม่สนใจเขาคุณคุณเคลียร์พลังงานของตัวเองมากๆเลยนะคะนะ อืม ก็ยังคิดถึงนะนกมองว่าคุณก็ไม่ได้ลืมเขาขนาดนั้นน่ะ แต่คุณจะไม่ทำอะไรคุณจะปล่อยให้ทุกอย่างมันดำเนินต่อไปให้เวลามันทำงานอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะไม่ไม่ทำอะไรแล้วนะคะ อืมนกว่า ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณก็รอดูท่าทีของเขาเหมือนกันนะคะ คุณรู้สึกเสียใจ นะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาน่าจะแบบ มามาหายหายไปไปกลับกลับนะคะไม่ชัดเจนกับคุณนะคะมีการคบซ้อนได้นะคะในบางท่านบางคนขึ้นไพ่สี่ดาบ เขาทำให้เราเสียใจก็ได้นะ อ่านกมองว่าตัวคุณเองอะ ไม่มั่นใจในในในตัวเขาเลยนะคะในการกลับมาคุณก็รู้สึกว่ากลัวที่จะต้องเสียใจอีกอะไรอย่างเงี้ยอืม คือมีความรักแหละมีความคิดถึงผูกพันอยู่ในนั้นแต่ว่าเราก็มีความกลัวอยู่ในนั้นเช่นกันนะคะ ขอเก็บสักครู่นะคะมา คนที่อยู่ในความสัมพันธ์หลักคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ อืม คุณอยากจะตัดสินใจให้มันชัดเจนไปเลยอะว่า จะเอายังไง คือจะเดินหน้าหรือจะไปต่อ จะชัดเจนไหม หรือจะจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คือคุณต้องการอะไรที่มันแบบชัดเจนนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ อืม เป็นแฟนก็เป็นแฟนเลยนะคะ ชัดเจนกันไปเลย คุณต้องการให้เขาตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือถ้าเลือกที่จะ ไม่ชัดเจนเลือกที่จะไม่ไปต่อก็ตัดสินใจเลยอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบประมาณว่าเออต้องการอะไรที่มัน ที่มันเคลียร์ค่ะนะ อืม มาดูว่าแนวโน้ม อ่ะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเนาะ คุณไพ่แปดไม้สามถ้วยนะคะ ธาตุลมก็มานะ เมถุนตุลกุมพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้นะคะ สิ่งที่เขาจะทำเนี่ย จริงๆเขาก็น่าจะ ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าหาคุณสักเท่าไหร่นะ มีความรู้สึกกลัวนะคะ ขอดูเจ็ดดาบลังเลอะไรคะ เขาอาจจะส่องจะดูคุณนะคะ แล้วการที่เขาไม่กล้าเข้าหาคุณก็คือเขารู้สึกผิดกับการกระทำของเขานั่นแหละ นะ อืม กับการกระทำของเขาว่าเขาทำอะไรกับคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่จริงๆก็คือเขายังอยากที่จะ แอคชั่นนะคะ อยากทำดีกับคุณ อยากที่จะ คือเขายังมีความหวังแหละ นกมองว่าเขาจะกลับมานะ กลับมาแล้วก็คือรู้สึกผิดถึงกลับมานะคะ ต่อให้เขาไม่กล้ายังไง <coughs> ขออภัยนะคะ เสียงเริ่มจะหาย ต่อให้ไม่กล้าไงก็ต้อง ก็ต้องกล้านะ เพราะว่าทนคิดถึงคุณไม่ได้นะ นกว่าเขากล้าที่จะเข้าหาคุณนะ อยากกลับมาขอโอกาสนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาจะทำคือนกมองว่าเขาจะทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากขึ้น คือรู้สึกผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับก่อนหน้านี้นะคะ The Lovers เขายังรักยังสิเน่หาคุณมากๆเนาะ ก็มองว่าเขาจะหาทุกวิถีทางแหละที่จะได้อยู่ในชีวิตของคุณนะคะ Magician เนี่ยเขาก็น่าจะทำได้ด้วยนะ อุ้ยไพ่ตกนะคะทุกคน สักครู่นะคะ เขาก็น่าจะทำได้อะคนคนนี้ หมายถึงว่าทำให้คุณใจอ่อนอะ ทำให้คุณใจอ่อนได้นะคะ ติดต่อมาพูดคุยนะคะ ชวนคุยก่อนหรือเข้าทางเพื่อนก็ได้นะ แต่ติดต่อมาแน่ เข้าหาแน่ ขึ้นไพ่แปดไม้ ขอดูนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงนะคะ พิจิก เก้าเหรียญ หกถ้วย บางคนไม่ให้โอกาสเขาแล้วจริงๆนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าบางคนพยายามที่จะ move on จากคนคนนี้ ถามว่ายังคิดถึงไหม คิดถึงแต่เราเป็นอิสระจากเขาได้เยอะแล้ว เราเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้แล้วนะคะ เรา คือเราปิดกั้นเขาอะนะ หรือบางคนมีความรู้สึกว่ากลัวนะคะ ไม่กล้าที่จะให้โอกาสคนคนนี้อีกก็ได้นะคะ นะ มีนะกรณีที่แบบไม่ให้โอกาสคนคนนี้ ขอดูแนวโน้มหน่อย บางคนก็อาจจะยังรอคนคนนี้นะคะ เอ่อ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะ แนวโน้มเป็นยังไง แนวโน้มคนคนนี้จะกลับเข้ามาง้อคุณจริงๆค่ะ เขารู้สึกผิด เขารู้สึกเสียใจ แล้วก็โหยหาคุณมากๆนะคะ The Empress คงไม่มีใครที่จะดีไปกว่าคุณ คนที่แบบ ที่เขาจะรู้สึกได้เท่าคุณอะนะ ในชีวิตเนี้ย คุณเท่านั้นจริงๆนะคะ ที่แบบว่า ใช่ที่สุด ดีกับเขามากที่สุด รักเขามากที่สุด หรือเขาอะรักคุณมากที่สุด พลังงานของเนื้อคู่ด้วยนะคะ พลังงานเนี่ย นกมองว่าถ้าคุณได้กลับมา ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ดีขึ้นน่ะ น่าจะเป็นในลักษณะของเนื้อคู่แล้วแหละ โอ้ นี่ไงไพ่นะคะ ไพ่ของความเป็นคู่สร้างคู่สมเนาะ ก็คือคุณมีความเหมาะสมซึ่งกันและกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนอุปนิสัยนะคะ อืม อะไรหลายอย่างนะคะ สถานะทางสังคมก็ได้นะ คือมีความเป็นคู่ มี มีความเข้ากันได้ดีขึ้นมานะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนกมองว่ามีค่ะโอกาสที่แบบจะได้กลับมาเป็นความรักที่ เอ่อ ชัดเจนนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ เอ่อ แล้วก็คนคนนี้เขาจะแบบ พยายามทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น คือเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป เขาจะแอคชั่นมากขึ้น การกลับมาของเขาต้องบอกเลยว่าคิดมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะกลับมานะคะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ในบางคนที่ อ่ะไม่ไปต่อก็มีเหมือนกันนะคะ เนี่ยในกรณีแบบ จะได้ไปต่อคือตัดกันไม่ขาดอะ ยังไงก็เขาจะมาง้อคุณอยู่ดีอะเขารักคุณนะคะ จะมามอบความรักให้กับคุณ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาน่าจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องแบบเงียบนิ่งกันไปก่อนนะคะอืมมันไม่ได้จบกันจริงๆ แต่ห่างกันไปเพื่อที่จะได้กลับมานั่นเองนะคะ เนาะคนที่ไม่ได้ไปต่อก็ นกมองว่าคุณก็ ความรู้สึกดีขึ้นเข้มแข็งขึ้นนะ อ่าบางคนก็เลือกที่จะไม่ไปต่อ เราก็จะได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เจอสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ พิจิกนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดู คนโสดกันบ้างเนาะ คนโสดเป็นอย่างไรนะคะ คนโสด ราศีพิจิก ขอดูพลังงานของคุณหน่อยคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ คนโสดทุ่มเทเรื่องงานนะคะ ที่นกเห็นทุ่มเทเรื่องงาน เก้าดาบคืออะไร คนโสด คนโสดคือนกว่าคุณน่ะก็อยากจะเจอคนที่ใช่แล้วนะ คุณไม่ได้ปิดในเรื่องของความรักนะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจไง อ่า คุณก็เลยแบบโสดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเนาะ ก็น่าจะมีแหละคนคุยคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกว่าไม่ได้เจอคนที่ถูกใจขนาดนั้นนะคะ ก็เลยไปทุ่มเทเรื่องความมั่นคง เอ่อ ความสำเร็จในชีวิตนะคะ การงานการเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยัง ยังไม่ได้ให้ถ้วยกับใคร ก็คือคุณยังไม่ได้มีใจให้กับใครอะไรประมาณนี้ อ่ะ มาดูกันนะคะ แล้วความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไง ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยน่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ หรือไม่งั้นก็อาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ อ่ะ ไพ่ใบนี้ออกมานะคะ หนูขอเอาเลยแล้วกัน ก็คืออาจจะมีโชคในทางการเงิน การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งได้เงินก้อนนะคะ อ่ะ ก็ได้เหมือนกันนะ โอ้ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ สองเหรียญ คุณจะมีความรักเข้ามาแหละ คนโสดดูเหมือนจะ มีความรู้สึกแบบ เออเนาะ น่าจะมีใครเข้ามาบ้างก็จะดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำงานก็ดู ดูแบบบางทีก็อยากจะมีอะไรให้มันดูมีชีวิตชีวาเนาะในเรื่องของความรัก คือคุณขยันนะนะ การงานการเงินคุณดีนะ นกว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในเรื่องของการงานการเงิน แต่ในเรื่องของความรักเนี่ยนะ อาจจะรอมานานนะคะ บางคนรู้สึกว่าเออเมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่ นกว่าจะได้เจอนะ ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย นะ จะได้เจอคนถูกใจ จะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณน่ะ โอ้ โอเค นกมองว่า คนคนนี้อาจจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะ ดูคุณมีเสน่ห์ขนาดไหนนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมา นั่นหมายความว่าคุณจะมีคนเข้ามาเยอะมากนะ เนี่ยมีตัวเลือกอะไพ่สองเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะ สำหรับคนมีคนเก่าก็อาจจะมีคนเก่าหวนคืนนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่สองเหรียญกับ Tower นะ สิบถ้วย อ่า King of Wands แล้วก็ The Fool อ่า Emperor นะคะ อ่ะ จะได้เจอเนื้อคู่แล้วจริงๆนะคะ คนโสด อืม คุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ คนที่ถูกใจ คนที่ใช่แล้วแหละ เพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ เป็นรักแรกพบได้ด้วยนะคะ สำหรับบางท่านบางคนเนาะ อ่า ใช่ ได้เจอกันผ่านงาน ผ่านการท่องเที่ยว ผ่านการเดินทางได้นะคะ คนคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็น เอ่อ คนที่ เอ่อ มีอำนาจในการสั่งการ เป็นนักลงทุน เป็น เอ่อ นักการเมืองก็ได้นะ เป็นชาวต่างชาติได้นะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่แล้วนะคะ สำหรับคนโสดชาวพิจิกนะ จะได้เจอคนถูกใจ คนที่เขาอยากจะเข้ามาแบบจริงจังชัดเจนกับคุณ อยากจะพิชิตใจคุณอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะ นกบอกเลยว่า มีคนเข้ามาหลายคน คุณต้องเลือกให้ดีนะคะ เลือกให้ให้ถูกคนนะ แต่นกมองว่าคุณก็น่าจะเลือก คนที่เป็นแบบ เนื้อคู่ของคุณแหละนะ อืม นะคะ มีดวงได้เจอคนที่แบบสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะเนี่ย โอ้ย กำลังจะสำเร็จ นะคะ สำเร็จสมหวังในเรื่องของงาน ในเรื่องของความรักนะคะ คู่ของคุณคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะเป็นคนเก่าๆได้ด้วยนะ นกต้องบอกอย่างนี้นะ คนที่เคยแบบผูกพันกันมานะคะ คนที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของภาษาในเรื่องของวัยก็ได้ หรือคนคนนี้ถ้าเป็นคนใหม่ๆก็คือนั่นแหละแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันทุกอย่าง เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้พัฒนาอย่างแน่นอนนะคะ โอ้ บางคนนะ คนเก่าๆจริงๆด้วยที่จะกลับเข้ามาพยายามในชีวิตของคุณนะ นะ เนี่ย คนที่เคย ห่างหายกันไปจะกลับมานะคะ หรือบางคนเนี่ย ชาว พิจิกคนโสดอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้ว แต่อยู่ๆคนคนนี้ก็เข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดีใจด้วยนะสำหรับพลังงานในวันนี้นะคะ ที่คุณจะได้เจอความรักดีๆนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ